ประชาชนและภาคส่วนต่างๆให้การต้อนรับนายอำเภอโอม นายอำเภอบางละมุงคนใหม่ นายอำเภอคนดังในโลกโซเชียล วันนี้ที่ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนข้าราชการตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมให้การต้อนรับนายพัชรพัชร์ ศรีธัญญนนท์หรือนายอำเภอโอม อดีตนายอำเภอดอนพุดจังหวัดสระบุรี ที่เดินทางมารับตำแหน่งนายอำเภอบางละมุงคนใหม่ตามคำสั่งกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย มีผลบังคับใช้ 13 มกราคม 2568 ทั้งนี้นายพัชรพัชร์ ศรีธัญญนนท์ นายอำเภอบางละมุงคนใหม่ได้กล่าวแนะนำตัวในการทำงานให้กับผู้ที่มาร่วมให้การต้อนรับว่าไม่คิดไม่ฝันว่าในชีวิตราชการจะได้มาอยู่ในแถบทะเลและพื้นที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นจังหวัดที่มี GDP สูงมาก รายได้ต่อหัวของประชากรสูง โดยเฉพาะอำเภอบางละมุง จากการศึกษาข้อมูลของอำเภอบางละมุงในอินเทอร์เน็ตทราบว่าเป็นอำเภอที่เจริญที่สุดในประเทศ ส่วนตนเองถึงแม้จะมาจากอำเภอเล็กๆในจังหวัดสระบุรี แต่ก็มีศักยภาพในระดับหนึ่ง จึงอยากจะมาเรียนรู้ใช้ความรู้ความสามารถในการบริหารงาน ซึ่งในวันนี้ยังคงไม่มีนโยบายมอบให้ทุกภาคส่วนนะคะ เพียงแค่มาแนะนำตัว แต่ในโอกาสต่อไปก็คงจะได้ประชุมหารือทุกภาคส่วนอย่างเป็นทางการอีกครั้ง พร้อมมอบนโยบายเพื่อเป็นแนวทางการทำงานและพัฒนาอำเภอบางละมุงให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยนับจากวันนี้ขอปวารณาตัวในการเป็นคนกลางที่จะทำให้อำเภอบางละมุงดีกว่าเดิมให้ทุกภาคส่วนราชการและทุกภาคีเครือข่ายทำงานง่ายขึ้นเพื่อพัฒนาภาคธุรกิจท่องเที่ยว ภาคธุรกิจและภาคการเกษตรให้ดีขึ้นให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทุกคนในพื้นที่อำเภอบางละมุงและเมืองพัทยาดีขึ้น ส่วนตัวนั้นเป็นคนทำงานตามขั้นตอนอยู่แล้ว งานก็จะสำเร็จง่ายกว่าการทำงานที่ซับซ้อน โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอบางละมุง ปัญหาน่าจะเยอะกว่าอำเภออื่นๆทั่วประเทศ ทั้งนี้เมื่อมีปัญหา100เรื่องสามารถทำจบไป1เรื่องก็จะเหลือเพียง 99 เรื่อง และหากจบ1เรื่องได้โดยเร็วในทุกปัญหาทุกมิติ นายอำเภอโอมยังกล่าวทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าตนเองเป็นคนชอบโซเชียลทำคลิปตัดต่อเอง ทั้งนี้ท่านนายอำเภอคนใหม่บอกว่าไม่ได้หวังผลประโยชน์หรือว่ารายได้จากยอดผู้ติดตามค่ะ แต่ว่าต้องการเผยแพร่หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นการสร้างสรรค์และจรรโลงสังคม สำหรับนายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์นายอำเภอบางละมุงนะคะท่านเคยรับราชการเป็นปลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครองปฏิบัติการที่ทำการปกครองอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยชุดนายชวรัตน์ชาญวีรกูลเลขานุการรองอธิบดีกรมการปกครองชุดนายประดิษฐ์ยมานันท์เลขานุการรองอธิบดีกรมการปกครองชุดนายศักดิ์ชัยแตงห่อปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีคณะทำงานรองนายกรัฐมนตรีชุดนายอนุทินชาญวีรกูลผู้อำนวยการโครงการศึกษาอบรมหลักสูตรนายอำเภอผู้อำนวยการส่วนอำนวยการฝึกอบรมวิทยาลัยการปกครองนายอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีก่อนจะเดินทางมารับตำแหน่งนายอำเภอบางละมุงคนใหม่ในวันนี้ค่ะ
ในการแนะนำตัวมากกว่านะครับ ถ้าจะบอกว่าเป็นการมอบนโยบาย เป็นการมอบแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ ก็อาจจะ เหมือนเณรไปสอนเจ้าอาวาสเพราะว่าผมคือคนใหม่ ผมคือ ไม่คิดไม่ฝันครับว่าในชีวิตของราชการจะได้มาอยู่ในแถบของทะเล นะครับ ไม่คิดไม่ฝันเป็นท่านหัวหน้าส่วนราชการ ระดับอำเภอทุกท่านครับท่าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทุกท่าน ท่านตัวแทนของรัฐวิสาหกิจ ทุกท่าน ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านแพทย์ประจำตำบลท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านสารวัตรกำนัน พี่ๆแม่ๆกาชาด รวมถึงทุกภาคส่วน ที่ปีบรรจุปลัดอำเภอที่จังหวัดสกลนครครับแต่ก็อยู่ไม่นานก็ได้เข้ามาอยู่ในกรมแล้วก็ไปอยู่กระทรวงกับผู้บริหารกระทรวง แล้วก็การสร้างความสุขให้กับชาวบ้านเราทำงานตามพระเนตรพระกรรณของในหลวงนะครับก็ดังนั้นผมมา ไม่ใช่รวมถึงผมนะครับทีมที่ทำการปกครองอำเภอทั้งหมดสตาฟของปกครองทั้งหมดที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ นับถัดจากวันนี้ไป ผมพร้อมกับทีมก็ต้องเรียนว่าขออนุญาตแล้วกันอย่างเงี้ยว่าปวารณาตัว ในการเป็นคนกลาง ที่จะทำให้ ไม่แน่ใจนะครับว่าอำเภอบางละมุงจะดีกว่าเดิมได้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าดีได้ทุกที่ไม่มีที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ผมจะเป็นคนกลางเพื่อให้ อำเภอบางละมุง แล้วก็เพื่อให้ทุกส่วนราชการภาคีทุกภาคส่วนท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ทำงานได้อย่างง่ายขึ้นเพื่อที่จะดูแลภาคธุรกิจ หลักๆของที่นี่ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับรองลงมาก็จะเป็นเรื่องของภาคการเกษตรซึ่งอาจจะเป็นส่วนรองนะครับ ภาคการท่องเที่ยวภาคธุรกิจภาคเอกชนจริงๆแล้วคือทุกภาคส่วนเมืองพัทยารันโดยคน คำว่าพัทยาอยู่ไม่ได้พัทยาจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากว่าไม่มีคน เราจะทำให้ภาคธุรกิจ เราจะทำให้การทำงานของทุกส่วนราชการง่ายขึ้นเพื่อที่จะทำให้เมืองพัทยากับอำเภอบางละมุงในทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ดีขึ้นนะครับขออนุญาต
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน